มีแล้ว
มาเห็นหน่อไม้ครับ
เนี่ย
เห็นหน่อไม้สองสามหน่อครับพอดีแข็งเนาะ ครับ
เอาตัวใหญ่แล้วนั่น จับใส่ถุงแยงด่วนๆตัวใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พบพ้อกันที่เก่านะครับ หลังจากที่ห่างหายไปดนเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปนะครับยากการยากงาน ครับมื้อนี้ก็ว่าสิพากันมาออกหมายนะครับ พากันมาหาใส่ตุ้มครับมื้อนี้นะครับ นี่ครับตุ่มของเฮา นี่ครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็มากับไอ้แพตตี้ครับคือเก่า นี่ หาหน้ามาปั่นเพิ่นเบิ่งเนี่ย โอ้ใช่แม่นห่อหน้าห่อตาครับ โควิดเนาะ
โควิด
นี่นะครับผมจุดที่เฮาสิใส่มื้อนี้ครับ ตามเป็นลำน้ำยามครับหันตีมาครับผม นี่ไอติเพราะว่านี่นี่นี่ นี่ว่ามนี่ นี่ครับผมจุดเฮาว่าสิพากันใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าเป็นว่ามเนาะ เป็นอุ้มครับมองนี่ เป็นโค้งพอดีครับ ฟังผลกับเป็นน้ำที่มันไหลแห้งครับเราก็เลย ใส่เราแคมนี่แหละครับ นี่ตุ่มเฮาใส่เงี้ยเรียบร้อยแม่นบ่ <coughs> เอาย่อนลงครับ ปิ้นหนาลงเด้อสูตรเฮา ลองใส่กันเบิ่งครับ
นี่น่าลง
ปิ้นหนาตุ่มบ่แม่นปิ้นหนาคน
บ่
เออ <laughs> เออนั่นละย่อนลงหันละครับ
เอาหน้า
มีจังหวะบ่ ไปตัดสั้นบ่ที นี่นะคือบ่เอานี่ นี่เอานี่ไปยังนี่
ลงมา
นี่นี่นี่อยู่นี่เลย นี่นะเออนั่นละ
โอ้คนที่มาโตนก่อน บ่แม่นตุ้มตัว
ทุลักทุเลขนาดครับ <laughs> หม่องใส่แต่ละหม่อง โหเกิน
เอ๊
คนนี่มันตัวลงก่อนตัว อ้าวยันลงไปแล้วครับ ตามไอแพตตี้ไปครับ ไปนะเพื่อนน่ะ นี่จะหมานดอกครับ บ่เคยพลาดแมันบ่ไอติ
บ่เคยตัดดอก
พลาดตลอด
คือน่ะลงอย่างนั้นคือเขาอยู่ กำลัง
โอ้ไม้คักไม้เบ็ดเขาเจ้าตัวนี่
นี้นี่อะไรคน กระดุ้งหลัง
โอ้มันเป็นล่วงเบ็ดครับหม่องนี้โอ้นี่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 ไอ้ที่นี่นี่นี่
เออนั่นเดี๋ยว ตรงนี้ก็ได้
นี่แหละที่ว่าสิเอาลงหั่น
หลังนึงก็ไปลงหุ่นเลย
นั่น
ไปล้างกระสอบกับ
นี่แหละครับน้ำวนพอดีครับหม่องนี้
พี่
โอ้หม่องหินเฮา ใส่หนักแหน่จักหน่อยครับ โอ้ปวดสบายติ พอดี เอาลองเบิ่ง นี่นะครับ จุดนี้
ที่สองอะไร
เนี่ยเราก็เริ่มสิเบิดแล้วครับ ปั่นกันเด้อเฉลี่ยให้กัน
ที่สองล่าง
พอ นี่ครับมันสิลอยอยู่น้ำนี่นะครับผม ปิดหน้าออกเด้อ ยันลงไปแล้วครับ นี่นะครับการใส่ตุ่มครับ มันก็สิเข้าเบิดแล้วครับพวกปลาหลาดปลากดปลาอหย่างสิมีนะครับ อยู่บ่ คิดบ่ เช็คเด้อ
ใช่ดิ
เสียงหยัง
เราขอ
โอ้นะครับเราก็มัด
เรื่อง ห้างไหม
เชือกไว้ครับ กันมันหลุดครับ บ่ไปแล้วเนาะงานนี่
ไป นอกจากว่ามันไปเอง
เอา โอเคครับมันๆน้ำกันครับถ้ารุ่นมืออื่นน้ำกันครับพี่น้องเนาะ เราติดตามเบิ่งน้ำกันครับ
ไปนั่งมา
ไปครับผมตอนนี้ก็ เศร้าแล้วครับผม เนาะนะครับเราก็มายามเบ็ดครับ
อย่าทุ่ม
หากายแพตตี้คือเก่าไปครับไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปรุ่นเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีตัวถือให้ พี่น้องเบิ่งหรือบ่นะครับเอายามเบิ่งให้ดิ ฮักบ่
นักขี้หิน
ค่ะ เงียบกิ๊บ โอ้กระปูนะครับปูตัวนี้ เอามานี่ละ
ยี่ยังอยู่
นี่อย่างมองใน นะครับรุ่นล้างนะครับ ล้างนี่อยากยามหนักยากในจักหน่อย
ไกลก็ขอ
อ๋อโตบ่เนาะ หมันครับ
มีแล้ว
นี่ครับ
มีตัวแล้วครับบัดนี้
น่าจะมีตัวครับแบบนี้
เสียงดังแป๊บ
เสียงดังฟังชัดครับ ครับมันครับยอดครับบ่ต่ำสองครับ โอ้สองตัวป้าตัวนี้ครับ โอ้โห มีแบบที่เอ่ยด้วยครับ ชื่อเป็นบึ้ม
เอาตัวใหญ่แล้วนั่น
ครับ
จับใส่ถุงแยงด่วนๆตัวใหญ่ขนาดครับได้เอาปาก นี่ตัวใหญ่
เราได้ต้มแล้วครับบัดนี้
อันนี้ตัวเล็ก นิดหนึ่ง ลึกแต่ไหนเอ้านะ ปลาไฟที่ ระวังมือมีขี้หลังไหม
ใส่ นะครับ โอ้ย
เฮ้ยปูเลยไม่บ่มีอะไรบ่
เดี๋ยวหลัง เอาเบิ่งครับ ลง ตัวนึง
มีบ่ อ่า
ตัวนี้ มันบอดิน
เลยเข้าท้าอะไรกัน นี่เนี่ยเขามองทางน้ำปลาขึ้นทางนี้เลยเนาะ
บ่มีเรือปัญหา
พูนฟากมันเป็นตัว มันจะเป็นตะวังชันหมดทาง
ไปครับเดี๋ยวเอาปลาให้พี่น้องเบิ่ง กินกันครับ ที่ตัวหนึ่งครับ
โอ้ตุ้มแบบนี้ กูก็จะเอาตุ้มกุ้งมาสื่อลองดู
ไปเห็นอยู่
ปูก็ได้กินเนาะไอ้
โอ้ยได้การ
ปู
ขี้เล็ก
เขาดี
มันประหลาดกับตัวนี้ขนาด
ปลากระตัวนี้ มันดีค่ะ ได้กา มันก็ได้กินหมูสิ
ปูหลายอยู่ครับ
ปูขี้เล็กเลย
ครับโอเคครับหลังจากที่เฮา ยามตุ่มเรียบร้อยก็หมานอยู่ครับผมนะฮะ ตุ่มหาลางได้4ตัวครับ <laughs> สองหลางเพิ่งกะ บ่ถือครับมาถือกลาง ช่วงนี้เนาะนะครับมาถือกลางนี้ครับ โอเคครับนี่ครับผม
มีย้ายลางขนาดนี้ ไม่ยอดเลย
ปูเฮากะได้หลายอยู่ครับพอได้
มาถือของที่เดียว
พอได้ต้มอยู่ครับผม ก็ พอกันคลิปหน้าครับผมนะครับผมสิพาพี่น้อง ไปใส่อีหยังนะครับผมก็สิมายามตุ่มก่อนแล้วครับช่วงนี้เนาะนะครับก็จะเฝ้าเบื่อกันเด้อนะครับผม ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปโดนเติบแล้วล่ะครับเนาะยากการยากงานครับ ช่วงนี้ก็ออกไปใส่มาใส่กันยากเนาะนะครับเฮาก็ ลงทงลงทา ใส่เบ็ดใส่หมองใส่ตุ่มไปเนี่ยนะครับผม ครับก็พอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ